ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสถานการณ์ความขัดแย้งที่ค่อนข้างรุนแรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาถกกันวันนี้ก็คือ เราควรมองเหตุการณ์นี้จากมุมไหนเป็นหลัก ระหว่างชัยชนะทางทหารที่เราสามารถปกป้องอธิปไตยไว้ได้ หรือว่าเราควรจะมองว่ามันเป็นความล้มเหลวเชิงยุทธศาสตร์ ที่เกิดจากปัญหาการเมืองและการสื่อสารภายในประเทศของเรากันแน่ ส่วนตัวผมมองว่าปฏิบัติการทางทหารของไทยเนี่ยคือการตอบโต้ที่จำเป็น และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งครับ
แต่ดิฉันกลับมองต่างออกไปนะคะ คือชัยชนะในสนามรบเนี่ยมันอาจจะไม่ยั่งยืนก็ได้ค่ะ ถ้าในท้ายที่สุดแล้ว เรากลับไปแพ้ในเกมการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งดูเหมือนว่าเรากำลังเสียเปรียบอยู่ไม่น้อยเลย
ผมขอเริ่มแบบนี้ก่อนนะครับ คือข้อเท็จจริงเลยก็คือเราถูกรุกรานอย่างชัดเจน ข้อมูลจากกองทัพภาคที่2เนี่ยเขายืนยันเลยว่าฝ่ายกัมพูชายิงจรวด BM-21 เข้ามาในบ้านเราวันเดียวกว่า 5,000 นัด ซึ่งนี่มันไม่ใช่ปืนเล็กๆนะครับ มันคือจรวดหลายลำกล้องที่ใช้ในสงครามจริงจังเลย มันบ่งบอกเจตนาที่ชัดเจนมาก การที่กองทัพเราตอบโต้กลับไปจนยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างบ้านหนองหญ้าแก้วคืนมาได้ แถมสร้างความสูญเสียให้ฝ่ายตรงข้ามไปตั้ง 61 นาย ขณะที่เราเสียไป4นาย ผมว่านี่คือตัวชี้วัดความสำเร็จที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ในการปกป้องชีวิตคนไทย
ค่ะ ตัวเลขที่คุณว่ามาอันนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่ากองทัพเราทำหน้าที่ได้ดีมาก แต่คำถามของดิฉันคือ แล้วในเวทีโลกล่ะคะ ภาพมันออกมาเป็นยังไง ในขณะที่เรากำลังรบกันอยู่เนี่ย สมเด็จฮุนเซนกลับใช้ Facebook สื่อสารกับคนทั้งโลกอย่างรวดเร็วเลยนะคะ บอกว่าฝ่ายเขาถูกยั่วยุเพื่อทำลายการหยุดยิง คือเขาสามารถสร้างภาพของผู้ถูกกระทำได้เก่งมาก ในขณะที่บ้านเรา บทวิเคราะห์หลายชิ้นบอกตรงกันเลยว่า เราติดหล่มการเมืองและการสื่อสาร รัฐบาลแทบไม่มีบทบาท ปล่อยให้กองทัพทำหน้าที่เหมือนเป็นรัฐบาลเงาไปเอง ซึ่งมันอันตรายมากนะคะในระยะยาว
แต่สิ่งที่คุณฮุนเซนพูดมันก็เป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่าครับ มันสวนทางกับหลักฐานที่เราเห็นกันชัดๆเลยว่า ใครเป็นคนเริ่มยิงจรวด BM ที่11 เข้ามาก่อน เราจะให้ความสำคัญกับคำพูดที่บิดเบือนมากกว่าการกระทำที่เกิดขึ้นจริงในสนามรบได้ยังไงครับ
ดิฉันไม่ได้กำลังบอกว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงทั้งหมดนะคะ แต่กำลังจะชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการสื่อสารของเขาค่ะ คือเขามีอำนาจรวมศูนย์ สั่งการได้เบ็ดเสร็จ ข้อความที่ส่งออกไปเลยมีทิศทางเดียวแล้วก็ทรงพลังมาก ขณะที่การสื่อสารของฝั่งไทยยังดูกระจัดกระจายแล้วก็ช้ากว่าเขาอยู่ก้าวหนึ่งเสมอ ชัยชนะในสนามรบมันจะมีความหมายอะไรคะ ถ้าสุดท้ายแล้วประชาคมโลกเชื่อเรื่องเล่าของฝั่งกัมพูชามากกว่า
ผมอาจจะมองต่างไปนิดนึงนะครับ คือหน้าที่หลักของทหารคือการปกป้องแผ่นดิน และเขาก็ตามสำเร็จ การรักษาอธิปไตยต้องมากกว่าเรื่องอื่น ถ้าเรามัวแต่กังวลเรื่องภาพลักษณ์และไม่ตอบโต้เนี่ย เราอาจจะเสียดินแดนไปแล้วก็ได้ นี่คือความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมที่สุดแล้ว
คุณพูดถูกค่ะ ว่าการปกป้องอธิปไตยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด แต่คำถามก็คือ การชนะในสนามรบแบบนี้เนี่ย มันคุ้มค่ากับการที่เราอาจจะกำลังสูญเสียความน่าเชื่อถือในเวทีการทูตที่ใหญ่กว่าหรือเปล่าคะ บทวิเคราะห์ชี้ชัดเลยว่า เราอ่อนแอมากในการใช้ lobbyist ในเวทีสากล เราไม่มีศูนย์กลางที่คอยอธิบายสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนที่กัมพูชาเขาทำมาตลอด ทำให้ภาพลักษณ์ของเราเสียหาย ดูง่ายๆเลยค่ะ ทำไมสถานทูตสหรัฐ ถึงยังออกประกาศเตือนพลเมืองไม่ให้เดินทางมาแถวชายแดนเราอยู่ล่ะคะ มันสะท้อนว่าในสายตาชาวโลก สถานการณ์มันยังไม่น่าไว้วางใจ ซึ่งก็ส่งผลเสียต่อเราโดยตรง
โดยสรุปแล้วผมก็ยังยืนยันว่าในสถานการณ์คับขันแบบนี้ ความสามารถของกองทัพในการปกป้องประเทศ คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดครับ แม้เราอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องการสื่อสาร แต่การรักษาความมั่นคงของชาติไว้ได้เนี่ย ผมถือเป็นชัยชนะที่สำคัญที่สุดและ
ชนะทางการทหารอาจเป็นเพียงเรื่องชั่วคราวและว่างเปล่า ถ้าเราพ่ายแพ้ในสงครามข่าวสารและการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งปัญหานี้ต้องแก้ด้วยการนำของรัฐบาลที่มีเอกภาพและยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ปล่อยให้กองทัพสู้เพียงลำพัง
ครับก็จะเห็นได้ว่าความขัดแย้งครั้งนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นนะครับ มันไม่ได้มีแค่มิติการทหารอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวพันลึกซึ้งไปถึงการเมืองการทูตแล้วก็ยุทธศาสตร์การสื่อสาร ซึ่งก็ชวนให้เรากลับมาขบคิดกันต่อนะครับว่าชัยชนะที่แท้จริงในโลกยุคใหม่เนี่ยมันวัดกันที่อะไรกันแน่ และยังมีอีกหลายแง่มุมให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมจากข้อมูลที่เรามีอยู่ครับ